เมื่อกี้ผมเห็น ThaiArmedForce เองก็อัปเดตประเด็นที่พารากอนด้วย
อืม
ครับผม
เออพอพอจะแชร์ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับอืม
ผม ได้ครับคือคือมันก็น่าตกใจนะแต่ว่าแต่ครั้งนี้เจ้าที่ตัดสินใจแล้วก็ควบคุมสถานการณ์ได้ค่อนข้างดีเลยแล้วก็เท่าใช่ค่อนข้างไวแล้วก็เท่าที่เห็นเนี่ยเป็นเจ้าที่ที่เป็นน่าจะเป็นสายตรวจแถวๆนั้นด้วยก็
อืม ค่อนข้างไวนะฮะอืม อืม
ใช่
สามารถควบคุมสถานการณ์ได้อันเนี้ย
ครับผม
อืม
อืม
ผมถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องรอหน่วยปฏิบัติการพิเศษ
อืมอืม อ
อืม
ทุกครั้งนะฮะถ้าถ้าเจ้าที่ท้องถิ่นเนี่ยสามารถควบคุมสถานการณ์ได้เงี้ยถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีขึ้นละ
าๆๆ ครับผม อืม
อืม อัปเดตล่าสุดนะครับ บอกว่าตำรวจสอบสวนพฤติกรรมเยาวชนชายวัย สิบสี่ ปีนะครับ ตามข่าวบอกพบเป็นเด็กติดเกม
อ้าวอันนี้อันนี้ก็เป็นเป็น part ที่ก็จะถูกหยิบยกขึ้นมาพูดกันเยอะนะฮะ
ใช่
คือคือผมก็เป็นเด็กติดเกมมามาตั้งแต่เด็กนะฮะก็เล่นเกม
อืม ครับ
อืม
ยิงยิงยิงเนี่ยแหละมันก็มันอยู่แค่นั้นแหละมันก็จบอ่ะคือ
อืม อืมในเกมอะ
คำว่าเด็กติดเกมเนี่ยผมรู้สึกมันคำอะไรที่ง่ายเกินไป
เออ
เกมมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งหรืออาจจะส่วนน้อยมากแต่การที่คนเด็กติดเกมอ่ะแล้วมันจะไปยิงใครเนี่ยมันมีปัจจัยเยอะเพราะไม่งั้นเนี่ยมันต้องมีมือปืนเหมือนนี้เป็นล้านคนแล้วเราออกมายิง
เออ อืม
อืมนั่นน่ะสิ
กันเพราะ
เออ
ครับ
เพราะเราเล่นอีสปอร์ตกันเล่นเกมกันเป็นปกติ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่อันนี้มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก
มันอืม
เพราะว่าเวลามีเหตุการณ์อย่างเงี้ย มันรวดเร็วมากในการบอกว่าติดเกม
อืม
โยนอะไรอย่างงี้ลงมาเลย แล้วแบบเหมือนให้เราหาเหตุผลกันเพียงพอแค่นี้แล้วแบบว่าเออ
เออแค่นี้พอใช่อธิบายง่ายเกินไปอย่างเงี้ยมันปิดปัญหาที่แท้จริงอ่ะมันปิดสาเหตุที่
อืม
เออ
แท้จริงอ่ะ
อืมอืม
เออ
มัน
จริง
อืม
คือสังคมไทยควรจะเลิกเอาอะไรที่
ใช่เลย
วิธีการแบบนี้นะครับ
แบบ แบบที่นี้ได้แล้วใช่
เออ
อืมๆนะครับ
คือไปไปถึงแบบแกนของปัญหากันดีกว่า
อืม แกนดีกว่าใช่